สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
หน้าตาเด็กที่แอบทำภารกิจลับแล้ว โดนจับได้แก่นคูนเองค่าฮิปโปแคระสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เวลาฮิปโปขับถ่ายมันจะสะบัดหางไปมาแรงๆ เพื่อกระจายอุจจาระไปทั่วบริเวณคล้ายการปั่นกังหัน พฤติกรรมนี้ช่วยบอกอาณาเขตและสื่อสารกับฮิปโปตัวอื่น แก่นคูน ฮิปโปแคระเพศเมียสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้รับมาจากสวนสัตว์ขอนแก่น เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งแก่นคูนเป็นพี่สาวของ น้องด้วงมะพร้าว ฮิปโปแคระดาวเด่นของสวนสัตว์ขอนแก่น และเป็นอาสาวของน้องหมูเด้ง ที่เป็นดาวเด่นของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในขณะนี้ สวนสัตว์เชียงใหม่ขอเชิญชวนทุกท่านแวะมาเยี่ยมเยียนมาชมความน่ารักของแก่นคูนฮิปโปแคระที่น่ารัก พร้อมผองเพื่อนสัตว์น่ารักจากทุกมุมโลกได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพ้องหมูป่ามากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา